Test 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 ทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โล สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรัทธา channel 1977 นะครับพี่น้อง ครับผมวันนี้ก็ได้อาราธนาเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นเจริญพรล่างนะครับพี่น้อง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำ ปี 2536 นะครับ5 ธันวาปี 2536 ที่ระลึก ฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกนะครับผมวัดแจ้งนอกในเมือง นครราชสีมานะครับนี่ก็เป็น เหรียญหนึ่งที่มีประสบการณ์นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ท่านก็ได้ ละสังขารไปได้หลายปีแล้วนะครับ สรีระสังขารของท่านก็ได้มา ทำพิธีอยู่ที่นี่นะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่พุทธมณฑลอีสานของขอนแก่นนะครับติดกับบ้าน ของศรัทธา channel นี่เองนะครับเพราะว่าศรัทธา channel ก็ อยู่ใกล้พระธาตุขามแก่นนี่เองนะครับ ติดพระธาตุขามแก่น ก็วันนั้นก็ได้ไปนะครับ วันที่มีการประชุมเพลิงหรือว่า ประชุมเพลิงของท่านแหละครับ พูดง่ายๆก็คือวันที่ ได้ทำพิธีทาง อะไรล่ะศาสนาหรือว่าทาง พระชั้นผู้ใหญ่นะครับได้ทำพิธีประชุมเพลิงหรือว่าเผาสรีระสังขารของท่านวันนั้นศรัทธา channel ก็ได้ไปนะครับร่วมอยู่ด้วยนะครับ งานยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับวันนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่ มีค่านิยมสูงนะครับรุ่นเจริญพรบนและเจริญพรล่างนะครับปี 36 ท่านใดมีก็เก็บรักษาไว้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีก็ติดต่อมาหาผมโดยตรงได้นะครับ ผมก็พอมีอยู่บ้างนะครับเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับมีก็มีหลายหลายรุ่นเหมือนกันนะครับหลวงพ่อคูณ ผมเชื่อว่าแทบทุกหลังคาเรือนหรือว่าแทบทุกบ้านเรือนนะครับ ไม่มีบ้านหลังไหนนะครับที่ว่าจะไม่มีเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเพราะว่าท่านได้ทำเหรียญออกมาเยอะนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้ทำออกมาเยอะให้ท่านปลูกเสกนะครับให้หลวงพ่อท่านปลูกเสกนะครับผม เหรียญนี้ก็สวยนะครับ เหรียญนี้ก็สวยผมก็ได้มา ปีที่แล้วนะครับผมได้มาปีที่แล้วเหรียญ เจริญพรล่างนะครับผมเจริญพรล่าง นะครับ ทองแดงรมดำ เอกลักษณ์ของท่านก็จะมี เนื้อเกินอยู่ที่แก้มด้านขวาของ ท่านนะครับหรือว่าด้านซ้ายมือของเรา ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดนี่นะ ด้านขวาไหล่ขวานะครับไหล่ขวา พระซ้ายมือเรานะครับต่อโค้ดสวยงาม ตัวหนังสือก็ คมนะครับคมชัดนะครับ อ่านชัดเจนนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ โอ้ห่วงเห็นไหมครับห่วงก็เป็นรอย ห่วงจะ ล่ำๆหนาๆหน่อยนะครับห่วงหนาๆหน่อย นะครับนี่คือลักษณะเหรียญของท่านนะครับ ห้าชายนะครับจีวรจีบห้าชายเจริญพรล่าง ต่อโค้ดอยู่ที่ สังฆานะครับอยู่ไหล่สังฆานะครับ นี่คือโค้ดออกวัดแจ้งนอกนะครับเอกลักษณ์ของวัดแจ้งนอกนะครับผม สวยงามนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับพี่น้องเหรียญไม่บวมนะครับเหรียญไม่บวมเลย เหรียญไม่บวม ขอบเหรียญก็มีรอยตัดนะครับ รอยตัดก็จะเป็นลักษณะนี้ครับไม่ใช่ว่าตัดขาดทีเดียวนะครับ ตัดขาดทีเดียวแหละครับแต่ ตอนจะขาดเห็นไหมครับริม ขอบเหรียญเห็นไหมครับจะเป็นขุยๆเป็น เหมือนกับคล้ายๆกับใบตัดไม่คมนะครับนั่นแหละ <laughs> คือเอกลักษณ์ของเหรียญนะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ด้านหลังหูเหรียญก็จะปิ้นออกมานะครับเป็นปิ้นมานิดนึง นะครับบอกวัดแจ้งนอกนะครับ ฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกครับผม ดูยันท่านไหนที่อ่านอักขระยันเป็นก็ อ่านเองนะครับเพราะผมอ่านไม่เป็น <laughs> ผมอ่านไม่ออก อักขระยันของหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างวันที่5 ธันวาคมปี 2536 วัดแจ้งนอก เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ มาแล้วนะครับหลายครั้งหลายคราวนะครับผม กับผู้ที่ครอบครองหรือว่า ผู้ที่มี หลวงพ่อติดตัวไปตลอดนะครับผมก็มีประสบการณ์หลายท่านแล้วนะครับ เก็บสะสมนะครับท่านที่มีก็เก็บสะสมหรือว่าอยากได้ผมก็จะแบ่งปันนะครับเหรียญนี้ครับ ท่านใดถ้าสนใจอยากมีไว้บูชาก็ติดต่อมาโดยตรงนะครับกับศรัทธา channel เดี๋ยวทิ้งไลน์มาให้นะครับ ทิ้งไลน์มาให้นะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับวันนี้รู้สึกว่าง่วงๆหน่อยนะครับไม่ได้กินกาแฟครับผม ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับท่านใดที่เข้ามา รับชมรับฟังก็ให้กำลังใจช่องน้องใหม่ในวงการนะครับศรัทธา channel 1977 นะครับผมช่วงนี้ก็เพิ่งมีเวลาได้ อัปโหลดวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนรับชมนะครับ ที่ผ่านมานะครับไม่มีเวลาว่างเลย <laughs> เพราะว่าเดินสายตลอดนะครับทำงานเป็น อยู่กับวงการหมอร้องหมอลำก็อย่างนี้แหละครับไม่ค่อยมีเวลาว่างครับผม ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ